ดิวริทเดอะสตาร์ นิโค ยายาหญิงศิลปินแกรมมี่ และนักแสดงจากช่อง สาม และช่อง เจ็ด เชิญแฟนๆ มาเที่ยวช็อปชิมชม ในงาน ห้า ปีสายใยรักแห่งครอบครัว ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมมือกับองค์กรหน่วยงานภาครัฐต่างๆ โดยภายในงานก็จะมีการจัดแสดงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงสินค้าโอท็อปฝีมือจากสมาคมแม่บ้านที่เดือดร้อน ประสบปัญหาอุทกภัยนำให้เลือกซื้อจับจ่ายหลายอย่างอีกด้วยค่ะ
ก็วันที่ เจ็ดถึงสิบสอง นี้นะคะที่ Impact Arena นะคะฮอเจ็ดและ แปด ก็จะมีงานช็อป
ชิมชม
ชิมชมนะคะก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่จากโครงการสายใยรัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามจังหวัดต่างๆนะคะ ก็มีของทั้งของอาหารทาน
ค่ะ
มีทั้งเอ่อผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้พวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ก็วันนั้นมันเอ่อก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ มีโชว์ มีทั้งหญิง มีทั้งกี้ แล้วก็มีศิลปินมากมายเลยนะคะ ที่จะไปไปโชว์ให้ท่านได้ดูกัน แล้วก็มีสินค้าที่มาจากกลุ่มแม่บ้านนะคะ ซึ่งเขาก็ทำมาแล้วก็จะไม่มีการหักค่าใช้จ่าย ก็จะเป็นรายได้ให้กับเขาอย่างอย่างดีเลย แล้วก็จะถูกมากๆนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ไปอุดหนุนพวกกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ
ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่ยังหาของขวัญให้คนที่คุณรักไม่ได้นะครับก็ไปซื้อกันได้ที่งานนี้นะครับเพราะว่านอกจากจะได้ของขวัญนะครับเป็นอ่าเป็นชิ้นงานสวยๆจากพี่ๆกลุ่มแม่บ้านแล้วนะครับยังจะได้ทำบุญด้วยเพราะว่าเงินทุกอย่างที่เราเงินเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้ไปเนี่ยคือเป็นการอ่าคืนทุนคืนกำไรให้กับกลุ่มแม่บ้านคือเขาจะได้เอาไปพัฒนาแล้วก็ไปส่งเสริมกิจกรรม
ใช่
หรือว่าอ่าการทำงานในกลุ่มแม่บ้านของเขา
ครับผม
นะครับก็อยากให้ไปอุดหนุนที่งานนี้กันเยอะๆนะครับ
นะครับ